สงสารจับใจ เบสร่ำไห้ รีแคปชีวิตปี 2023 มันหนักหน่วงเกินไป เกินใจจะทนไหว นักแสดงสาว เบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ ซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมา สาวเบสโดนมรสุมชีวิต และกระแสดราม่าหนักหน่วงมาตลอด ทั้งเรื่องความรักและเรื่องครอบครัว ล่าสุดในช่อง YouTube คำสิงห์ Family Channel ซึ่งสาวเบสได้ลงคลิปเคาน์ดาวน์นับถอยหลังวันขึ้นปีใหม่ ปี 2567 ที่ประเทศเกาหลีทั้งน้ำตาว่า ตอนนี้ไม่มีหนุ่มเลย ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตามเบส ขอให้ปีหน้าทุกคนมีความสุข สมหวัง มีแต่สิ่งดีๆ และกี่ปีที่ผ่านมา ช่างมันเริ่มใหม่ปีหน้า โดยปี 2566 สำหรับเบสหนักหน่วงพอสมควร ปีหน้าขอให้เบากว่านี้นิดนึง ไม่นิดอะ ขอให้เบาๆกว่านี้เลย ซึ่งเบสสู้อยู่ค่ะ จากนั้นเพื่อนของเบสหันมาพูดกับกล้องว่า ให้กำลังใจเบสเยอะๆ เดี๋ยวเบสเศร้า เบสโดนดราม่าเยอะ เดี๋ยวนางร้องไห้ ทำเอาเบสถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ และส่งกำลังใจให้เบสเป็นจำนวนมาก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ